เฮ้ย เส้นชัยเลยเหรอ เฮ้ย เส้นชัยเลยว่ะ ทุกคน ผมโดน Chiron แล้ว เขามาทวงที่หนึ่ง แล้วใครมาไม่รู้ที่สอง เอส เก้าสิบ <laughs> เอาไปเลยพี่ โอ้ย ได้อยู่ สวัสดีสวัสดีผมเกม Racing Master ฮะ วันนี้ผมจะมาอัพขั้นของโลตัสแล้วนะ ผมคิดว่าต้องอัพแล้วแหละ ผมใช้เป็น อี ยู อี ซี ยู สามนะครับ ตอนนี้ผมจะบวกแล้ว แล้วเราจะต้องไปซื้อในที่ร้านสัญญานะครับผม นี่ร้านแรกรับร้านสัญญานะครับ เอาอีก หกสิบ นะ อี ซี ยู ห้า ไปเลยครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันว่า ห้า มันจะดีขนาดไหน ผมซัดเลย เพราะว่าต้องใช้และแต้มไม่ขึ้นครับ อัพเก็บเป็นขั้นห้าเรียบร้อยนะ ตอนนี้ผม full ทุกอย่างแล้ว โคตรเท่โลตัสคันนี้ อี ซี ยู ห้า เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูนะ ผมจะทำแต้มขึ้นได้มากกว่านี้หรือเปล่า รีวิวขั้นห้าครับ หาวไปที เช้าไปหน่อย <laughs> เช้ามาก็จัดเลยครับ <coughs> เรามาลองดูนะว่าจะแรงหรือเปล่า มีปกติด้วยตอนนี้ โอ้ยแปดผมสู้นะ ผมสู้ เอฟแปดผมสู้ Chiron ผมไม่สู้ <laughs> ไปฮะ อุ้ย โห เออ รู้สึกเร็วกว่านิดนึง
I believe in you. We'll win.
ด่านนี้ผมไม่ไม่ไม่ชินนะ ต้องดูแมปว่ะ ผมจำแมปไม่ได้ ไม่ค่อยได้เล่นครับด่านนี้ โอ้แรงจัดชนยับเลยอ่ะ ถ้วยรถกระจุยกระจายเลยฮะ อืม เฮ้ยแต่ขับมันนะเอาจริง
Push on.
อี ซี ยู สาม ยังรู้สึกแรงเลยอันนี้ผมรู้สึกเกาะถนนเลยนะ หรือผมเป็นที่บิวผมวะ บิวผมมันจะดีด้วยนะ เลยรู้สึกว่าเร็ว แต่เกาะถนนจริงก่อนทุกคน บิวในเกาะถนนมากเลย เลี้ยวเลี้ยวก็ดี เลี้ยวก็ดีนะดิ มาละ นี่งัดงัดกับพวกสีทองกันเลย แต่ เอฟ แปด ผมโคตรตึงเลยข้างหน้าเนี่ย ไปเว้ย มาเว้ย มันใช่แล้วเว้ยข้างหน้าถ้วยเก้าสิบเจ็ดว่ะทุกคน ดันได้ว่ะ อี ซี ยู ห้า มาแล้วเว้ยทุกคน โอ้โหแรงแรงแรงจริงแรงจริงเม้มเลยเมื่อกี้ผมเม้มเลยจากที่สี่ที่ห้าขึ้นมาที่สองขึ้นมาเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ดต่อไปห้ามต่ำกว่าเก้าสิบเอ็ดว่ะเก็บถ้วยมันเก็บยากนะทุกคนผมว่า <laughs> น่าจะดันได้สักพันเจ็ด เรามาลองดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า สักห้าตาเนี่ย ดูว่าแต้มมันจะขึ้นไปถึงไหนนะถ้าผมไม่ชนนะ ถ้าชนก็เรียบร้อย อัพมาไม่ช่วยอะไร <laughs> เอ้าเจอเหมือนกันเลยเว้ยเขาก็ดันพันเจ็ดอยู่แล้วนะ <coughs> แต่รถเราไม่ได้แต่งสีดิ ค่อยแต่งนะ ขอทำแต้มก่อน สีไว้ที่หลัง อู้ชนไปหนึ่งทีเรียบร้อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองทีสามที โอ้ยเกือบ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  หักหักเลย ตาเร่งเราสูง โอ้ยผมชนยับยับเลยว่ะ ด่านนี่ ผมว่าผมตามได้ว่ะผมคอมเมนต์กัน เออชนไปทีลบไปหนึ่ง ถ้วยหายฮัลโหล แปดสิบสี่แล้ววะ ต้องเก้าสิบเอ็ดว่ะต่ำอะ อย่างต่ำต้องเก้าสิบเอ็ดว่ะทุกคน ผมแย่แล้ว เอ้ยอย่าชนดิ ชนเดี๋ยวถ้วยหาย ที่สี่อยู่ทุกคนตอนนี้
Maintain this speed. Keep it up.
อืม เก้าสิบเอ็ดว่ะตอนนี้ผมเก้าสิบแล้ว
You're performing so well. Keep it up.
เก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้วขออีกแต้มเดียวผมจะไม่ขาดทุน เก้าสิบเอ็ดแล้วเว้ย ด่านนี้มันโคตรตึงโคตรเก่งเลยวะ เล่นแล้วโคตรเก่งเลยฮัลโหล เก้าสิบสองแล้วเว้ย
Your performance is truly outstanding.
มันต้องเก้าสิบเจ็ดว่ะ มันต้องเก้าสิบเจ็ดว่ะทุกคน ไม่งั้นถ้วยผม เท่าเดิม เท่าทุน <laughs> เท่าทุนฮัลโหลยากด่านนี้ยากผมต้องใช้การ์ดแล้วว่ะทุกคนการ์ดเรียงคะแนนอ๋อไม่เป็นไรยังไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าเป็นแปดสิบเก้าอันต่ำสุด ข้ามเลยผมข้ามไปดูด่านกันเลยเกาะเงินประกายทองซ้ายก่อนจึ๊กจึ๊กจึ๊กอ่าด่านนี้โอเคโอเค ด่านนี้ด่านนี้เป็นอยู่ด่านนี้พอไหว ด่านนี้พอไหวครับทุกคน พอสู้พอได้สู้ ไปเว้ยแข่ง perfect รอบนี้ มา เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ยังตามเขาไม่ทันวะ มี Chiron ข้างหน้าด้วย
Your pace is truly remarkable.
ทิปหน่อยแล้วกัน อืม เฮ้ยเขาสี สีข้างถลอกเขาสีข้างถลอก <laughs> เขาห้ามหันกันวะทุกคน อ่าผมสีข้างถลอกกัน ชนไปนิดนึง โอกาสที่จะจะพลิกมาแล้วครับทุกคน เขาเริ่มชนแล้ว
Use the slipstream.
เขาเริ่มคุม รถไม่ได้แล้ว
Get ready to overtake.
เป็นโอกาสของเราแล้วครับทุกคน ไปเว้ย รถเราแรงรถเราแรงเราเชื่อได้มั่นในรถเรา โอ้ยชิลอนมา
Keep the momentum going.
มาครับมาครับ อ๋อชีสขอบขอบชีส กินชีสไปหนึ่งทีหิว โอ้ยโอ้ย
Push on. First place is just ahead.
เออจะ เส้นชัยแล้วเหรอใกล้แล้วใกล้แล้ว พลาดไม่ได้แล้วผมพลาดไม่ได้แล้วผมพลาดไม่ได้แล้วผมเมมแป๊บ นี่แหละโค้งนี่แหละโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย ไปลูกพี่หนีเอื้อเรียบร้อยผมที่สองที่สามเลยแล้ว เออ <laughs> เออชนทีเรียบร้อยเลยชิลอนทางตรงด้วยครับได้แต้มหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ดูไม่ได้ดูถ้วยเลยมันจะลุ้นที่สองอุ้ยได้อยู่เก้าสิบสี่ว่ะต่อไปถ้วยผมเก้าสิบเอ็ดนะถ้าต่ำกว่านี้ผมแย่เลยต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วเก้าสิบเอ็ดละเจอใครเนี่ยตึงไหมเนี่ย โอเค เหมือนกันครับล้นเหมือนกันสู้ แม็กสวยจัด let's go ผมเลยอยู่หลังสุดเลยนะ แล้วเราอยู่หลังสุดเลยไง จะไปตามได้ไหมเนี่ย
Breakneck speed.
ตามได้ตามได้
Push on.
โอ้เสียง spacebar ผมดังเลยนะกดแรงไปหน่อยเมื่อกี้ เฮ้ยอยู่ซ้ายอยู่มันซ้ายอยู่มันซ้าย
We have to maintain the lead.
รอบนี้สวยครับรอบนี้สวยแต่ชิลอนตามมาแล้วผมจะโดนกินแล้วตอนนั้นนะ ผมโดนกินแล้วมาแล้ว ชิลอนเขามาทวง แล้วมาทวงที่หนึ่ง
Your speed is marvelous.
เฮ้ย เบรกแตกนะเบรกแตกนะ เออเบรกแตกเหมือนกัน แย่แล้วทุกคน โค้งหน้าตัวยูป่ะน่าจะใช่ นะ
Keep it up. Victory's in sight.
โค้งตัวยูมันยังไม่ใช่ไม่ใช่ตัวยูอ่ะ เฮ้ย เส้นชัยเลยเหรอ เฮ้ยเส้นชัยเลยว่ะทุกคนผมโดนชิลอนแล้ว เขามาทวงที่หนึ่งแล้วใครมาไม่รู้ที่สอง เอส เก้าสิบ <laughs> เอาไปเลยพี่ โอ้ยได้อยู่จี้ตูดผมเมื่อกี้ ขอเจ้าที่สองโอ้ชิลอนนี่ต้องยอมเลยว่ะทางตรงอ่ะไม่ไหวครับทางตรงเขาเขากินจัดอุ้ยผมได้มาเก้าสิบเก้าอ่ะแต่ผมต้องสลัดถ้วยเก้าสิบเอ็ดออกแล้วข้ามเลยโทษทีไปดูรถเลยครับชิลอนสองเราต้องสู้กับตัวเองว่ะเราต้องสู้กับตัวเองนะถ้วยมันต้องเล่นสู้กับตัวเองแต่ต้องห้ามต่ำกว่าเก้าสิบเจ็ดว่ะรอบนี้ ต่ำกว่าเก้าสิบเจ็ดจะแย่นะแต่ถ้วยผมดันได้แค่เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นไหมตอนนี้ผมดันได้เก้าสิบเก้าไม่รู้ว่าตานี้จะลอยหรือเปล่าถ้าชนก็น่าจะไม่ได้ครับ ต้องอย่าชนเลย รอบนี้เราจะไม่ดูอันดับแล้วเราจะโฟกัสขอบครับทุกคน รอบนี้เราจะโฟกัสขอบแล้วก็พยายามทำเวลาให้เร็วที่สุดแต่โอ้โหแต่ด่านนี้ก็มีโอกาสชนสูงนะในช่วงหลังๆอะ แต่เนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันโอกาสชนสูงในตรงเนี้ย ถ้าตรงนี้รอดข้างหน้าก็ยังก็ยังก็ยัง
Impressive pace.
โอกาสพลาดสูงนะเพราะนี่ไงเพราะว่ารถมันเร็วไง
Keep it up.
รถมันเร็ว แล้วเราคุมไม่ยังคุมไม่ได้ยังคุมไม่ดี ยังคุมไม่ใช่ อะไร เก้าสิบห้าแล้ว เอ้ยโดนชน เก่งเก่งจัด เก่งจัดเออชนโอ้ยโดนชน
Push on! We've got this win!
โอ้โหสวย สวย ตัดตูดนิดนึง เก้าสิบแปดแล้วโอเคผมได้กำไรหนึ่งแล้ว กำไรหนึ่งแล้วทุกคน ลบหนึ่งว่ะเก้าสิบเจ็ดแล้วเท่าทุนแล้วเท่าทุน
Now this is the speed you deserve!
ไปครับเก้าสิบแปดเหรอโอ้โหลบสองอีกโอ้เก้าสิบหก โอ้โหลบแน่นอนอย่างนี้ หมดแต่ดูถ้วยฮัลโหล โอ้โหลบสองอีกเก้าสิบสามเละเทะ <laughs> เละเทะว่ะเก้าสิบเจ็ดผมไปแล้วแต้มลบแล้วอย่างเงี้ยยากเก้าสิบสี่โอ้โหยากจัดแต้มไม่ขึ้นเลยก็ประมาณนี้ครับผมก็แรงขึ้นนะครับแต่ว่าผมยังดันแต้มไม่ได้เองนะครับผมแต่ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปติดตามชมกันใหม่ได้ครับสวัสดีครับ บุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน